สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่มาฝากกันอีกแล้วนะครับ นั่นอาจจะไม่ใหม่สำหรับหลายๆคนที่เคยเล่นแล้วแต่ใหม่สำหรับผมนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งอัปเดตมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ สักเดือนที่แล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าเขาอัปเดตมาเมื่อไหร่ แต่ว่าหลังจากที่ผมไม่ได้เข้าไปเล่นมันเลยอีกนานมากเลย แล้วเขาเพิ่งเข้าไปเล่นมาใหม่เนี่ยรู้สึกจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมา1อัน นั่นก็คือเมนูพากย์เสียงภาษาไทย สุดยอด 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 สุดยอดเลย เมนูพากย์เสียงภาษาไทยนั้นมันอยู่ในไหนนะครับ มันอยู่ใน AI Studio AI studio.google.com นะครับผมหรือว่า Google AI Studio นั่นแหละ <laughs> AI Studio aistudio.google.com นะครับผมเข้าไปตามเว็บไซต์ หรือว่าใครที่จำเว็บไซต์ไม่ได้ให้เข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็ search คำว่า Google AI นะครับผม Studio แค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ Enter เข้าไปแล้วอยู่อันแรกๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกเว็บไซต์ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม ai.googlestudio.com นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับทำอะไรได้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นสร้างวิดีโอสร้างภาพนะครับ แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลย แต่ที่ผมจะนำมาเล่นในวันนี้ก็คือการพากย์เสียงภาษาไทยนะครับ ผมมีเยอะแยะเลยนะครับ อาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไป เลยนะครับผมเข้ายังไงนะครับ
Desktop list. Google AI Studio. G. Google Chrome. G. Google Sheets. G. Google Slides. G. Google AI Studio.
Google AI Studio นะครับ ผมสร้าง shortcut ไว้แล้วนะครับก็เข้ามาเลยครับ
ไม่ระบุชื่อ Google ช่าง
Google AI Studio busy. https://istudio.google.com slash prompt slash new chat.
เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Type sub.
ให้เราใครที่ตั้ง Flow Mode On ไว้นะครับ ให้กดให้เป็น Off นะครับผมหรือว่าให้กดออกจากช่องพิมพ์ข้อความแล้วก็ Control Home ขึ้นไปครับ
Out of edit button skip to main content.
พอเรากด Control Home ขึ้นไปแล้วให้เราใช้ลูกศรล่างเลื่อนลงมาครับ
Link Google AI Studio Home. Blank. Link chat.
มีแชท
Link stream.
Stream นะครับเหมือนเริ่มเลยนะครับผมแล้วก็มีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมาครับคือ
Visit link generate media.
ให้ฟังอีกทีนึง
Type something or tab to choose. Visit link generate media.
Generate Media นั่นเองนะครับแม่ <laughs> ตรงนี้นะครับข้อดีของเขาครับสามารถเพิ่มผู้พากย์ตั้งแต่ 1 เสียง 2 เสียง 3 เสียง 4 เสียง เลือกได้เลย จะให้พูดสลับกัน หรือว่าจะให้พูดจัดรายการเป็นคู่ๆก็ได้นะครับอ่ะแต่เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการสร้างแบบเดี่ยวๆก่อนนะครับ แล้วก็ใครที่ทำเป็นแล้วค่อยไปต่อยอดเอานะครับผมอ่ะผมเข้าไปที่
Visited link generate media.
Generate Media ครับ Enter เข้าไปนะครับผม Enter เข้าไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บให้เรา Control Home
Button skip to main
ขึ้นไปครับ แล้วเราก็กดตัว B นะครับ ไปเรื่อยๆ
Expand collapse icon tooltip text left parent right parent button expand prompts history.
กดอีกครับ
Expand or collapse net. Get API key button. Open settings menu.
Google Account colon ฉัตรชัยเอี่ยมสะอาดวงเล็บเปิด DJ ไทย2004 4 @mail
มาอยู่ตรงที่ Account ของเรานะครับผมก็ผมลืมบอกไปครับ ใครที่ยังไม่ได้ Sign in with Google ก็จัดการซะนะครับผมพอเรากดมาตรงนี้ครับ
Button Google Account colon ฉัตรชัยเอี่ยมสะอาดวงเล็บเปิด DJ ไทย2004 4 @mail
แล้วเราก็กด B ต่อไปอีกครับ
Gemini image generation button.
กดไปอีกครับ
Gemini speech generation button.
ทีนี้พอเรากด B มาอย่างนี้แล้ว
Button Gemini image generation.
มันจะมีให้เราเลือกครับเป็น Gemini Image Generate นะครับกับ
Button Imagen. Button Gemini speech generation.
Gemini Speech นะครับผม Generate เราก็เลือกอันที่2ครับ
Button. The below reflects how to structure your script in your API request.
ทีนี้ปุ๊บ
Speaker 1, hello, world, NPI read aloud in a world.
ให้ เราไป ตัวนี้มันจะมี Speaker 1
Speaker 1, hello, we're Speaker 2, placeholders to get started.
ตอนนี้มันก็ทักทายเรา แต่เรายังไม่เลือกตรงนี้ครับ เรา B ไปครับ
Delete dialog button, delete dialog button, add circle, add dialog, run button, run prompt, reset default settings button, close run settings, single speaker audio button.
ให้เรากดตัว B มาหาคำว่า Single
Button single speaker audio.
Speaker Audio นะครับ มันจะมีให้เลือกเป็น
Button multi-speaker audio.
Multi นะครับ ก็คือ 2 เสียงขึ้นไป
Separator.
นะครับ ผม
Button multi-speaker audio. Button multi-speaker audio.
เราเลือกอันหนึ่งก่อน
Button single speaker audio.
ปึ๊บ พอเราเลือกปึ๊บเลือกไปนะครับผม
Button multi-speaker audio. Separator. Button expand or collapse model settings. Heading level 3 model settings. Separator.
เลื่อนลงมาอีกครับ
Heading level 3 voice. Heading level 3 model settings. Button expand or collapse model settings.
ให้เลื่อนลงมาหาคำว่า
Separator. Heading level 3 voice.
voice นะครับผม
Combo box collapsed opens list Zephyr.
มันก็เป็นcombo box ให้เรา
Zephyr combo box Zephyr collapsed opens list.
space bar ไปครับ แล้วเราหาเสียงที่เราชอบครับ
Hook, play circle hook upbeat. Sharon, play circle Sharon inform, Corey, play circle Corey firm. Fenrir, play circle Fenrir excitable.
ผมเอาอันนี้แล้วกันเนาะ
Lita, play circle Lita youthful.
ชื่อภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย
Orms, play circle, Oi, play circle, Calier, play circle Cal, Oi, Calier, play circle Calier easy going.
ผมเอา Calendar
Calier, play circle Calier, Calier, play circle Calier easy going.
Enter ไปเลย
List, play audio sample Calier easy going.
นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บให้เรา Control Home ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เรากดตัว B อีกครับ
B.
Button skip to main content. Expand collapse. Expand or get API. Open settings menu.
Google Account
Generate media button.
กด B มาหาคำว่า generate media นะครับ แต่เราอย่าเพิ่ง generate ครับ ให้เรา
Button Google Account
Button heading level 1 generate speech.
เลื่อนลงมาครับ
Button get code. Button available clear chat.
เลื่อนลงมาอีกครับ
Read aloud with a dramatic flair. It was a dark and stormy night. Edit multi-line.
ให้เราเลือกมาที่
Out. Read aloud with a dramatic flair. It was a dark and stormy night.
read aloud นะครับ
Edit multi-line.
ให้ได้ยินคำว่า read aloud ขออภัยที่ปรับเสียงเร็วไปนิดหนึ่งนะครับผม ให้หาคำว่า
Out. Read aloud with a dramatic flair. It was a dark and stormy night. Edit multi-line.
read aloud ให้เจอครับ แล้วก็ space bar ครับ
Read aloud with a dramatic flair. It was a dark and stormy night. Edit multi-line blank.
หลังจากนั้นปุ๊บให้เราก็ copy ไฟล์ที่เป็น text มา ผมก็ copy ครับ
Paste. Blank.
แทนคำเอ่ย
หลังจากนั้นให้เรากด escape ครับ เพื่อให้หลุดพ้นจาก form mode นะครับ และให้เรากดตัว B ครับ
Run button run prompt.
run นะครับผม อ่ะ ฟังอีกทีหนึ่ง
Numlock on. Numlock off. Run button run prompt. Run button run prompt.
Run นะครับ run ปุ๊บ เราก็ enter เลย รอสักครู่ รอให้มันเจนก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงกันครับ รอไปสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลของเราจะยาวหรือสั้นนะครับผม ถ้าข้อมูลสั้นๆ มันก็จะได้เสียงเร็วนะครับ แต่ถ้าข้อมูลยาวๆ ก็จะได้เสียงช้านิดหนึ่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็น่าจะนานพอสมควรนะครับ เพราะว่าไฟล์ที่ได้มานะครับ จะเป็นไฟล์เวฟนั่นเองครับ
ยามสายลมพัดโชย โปรยกลิ่นหอม ใจถวิลถนอมเธออยู่ไม่รู้หาย แม้ห่างกันไกลหลับกับเดือนปลาย แต่หัวใจยังหมายไม่คลายคิดถึง เงาแห่งเธอยังวนอยู่ในฝัน ทุกค่ำวันยังเห็นเด่นตราตรึง รอยยิ้มหวานวันเก่าเฝ้ารำพึง ฤทัยซึ้งเรียงร้อยถ้อยอาลัย แม้คืนวันผ่านพ้นจนเนิ่นนาน แต่ใจฉันยังซ่านด้วยรักมั่น เสียงเธอยังแว่วซึ้งซึ่งผูกพัน เป็นความฝันปลอบใจไม่จางเลย จะเฝ้ารอแม้ช้าดั่งฟ้ารู้ หากได้อยู่เคียงเธอเสมอเอ่ย จะฝากรักผ่านลมพรมเหมือนเคย แทนคำเอ่ย คิดถึงตรึงหัวใจ
<laughs> ไม่ค่อยคล้องสักเท่าไหร่ไม่ค่อยเพราะสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าให้ AI แต่งให้ไม่ได้เกลาไม่ได้อะไรเลยดิบๆเลยได้มาก็เอามาทดลองให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังใหม่กัน
Menu button
Button run.
Menu button sub menu button ปิดเสียง
เดี๋ยวนะ
ตัวควบคุมเวลา button เล่น
ฟังใหม่ฟังใหม่
หยุดชั่วคราว
ยามสายลมพัดโชย โปรยกลิ่นหอม ใจถวิลถนอมเธออยู่ไม่รู้หาย แม้ห่างกันไกล หลับกับเดือนปลาย แต่หัวใจยังหมายไม่คลายคิดถึง
เล่น
นั่นแหละนะครับเป็นอะไรที่เสียงรอเรือควบกล้ำเนี่ยชัดมากเลยนะครับ
หยุดชั่วคราว
เงาแห่งเธอยังวนอยู่ในฝัน
เล่น
อันนี้เหมาะกับเอาไปทำอ่านบทความอะไรต่างๆนะครับอ่านประกาศมีหลายเสียงเลยนะครับลองไปเลือกเล่นดูนะครับกับ aistudio.com นั่นเองนะครับคลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวดีเจต่ายมีของเล่นดีๆอะไรใหม่ๆจะนำมาบอกกันนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดี
R.
ลืมไปนะครับยังไม่ไปนะครับเด็กนิดหนึ่งนะครับลืมโหลดนะครับลืมโหลด
Generate media Google AI Studio Google Chrome.
<laughs> ลืมโหลด
Generate media Google.
นะครับลืมโหลดลืมสอนโหลดนะครับหลังจากที่เรานะครับได้เสียงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรา Control Home ขึ้นไปนะครับ
Button skip to main content.
ให้เรา Control Home ขึ้นไปแล้วเราให้เรากด B มาหาคำว่า generate ครับ
Expand collapse icon fold. Expand or collapse. Get API key button. Open settings menu.
Google Back
Generate media button.
เจอ generate แล้วนะครับให้กดต่อครับ
Get code button. Clear chat button.
เล่นสื่อไม่ได้กล่าวที่เล่น button
ให้เรามาหาคำว่าเล่นสื่อไม่ได้นะครับหลังจากเจอตรงนี้แล้วให้เราใช้ลูกศรบนล่างเลื่อนหาคำว่าเล่นครับ
Read aloud with a
Out of E ตัวควบคุมเว button เล่น
พอเจอเล่นปุ๊บให้เรากดอ่านกดเล่นลองกดเล่นทีนึง
หยุดชั่วคราว
เนิ่นนานแต่ใจฉันยังซ่านด้วยรักมัน เสียงเธอยังแว่วซึ้งซึ่งผูกพัน
เล่น
อันนี้นะครับพิเศษของมันนะครับเราสามารถสั่งให้อ่านช้าอ่านเร็วได้โดยการเราเขียนพร้อมสั่งก่อนที่เราจะ copy text นะครับหลังจากที่เราเขียนพร้อมเช่นอยากให้อ่านช้าลงแล้วก็ใส่โคลอนนะครับพอหลังจากโคลอนปุ๊บให้เราเอา text ที่เราจะให้มันอ่านวางลงไปหรือว่าจะสั่งคำว่าอยากให้อ่านเร็วขึ้นและโคลอนนะครับแล้วก็วางข้อความหรือจะสั่งคำว่าให้อ่านแบบหวานๆนะครับอยากให้อ่านแบบหวานๆพอเราเขียนตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บให้เราใส่เครื่องหมายโคลอนแล้วก็ตามด้วยข้อความที่ต้องการให้มันอ่านนะครับหลังจากนั้นเราก็กดเล่นครับ
Out of E
Read aloud with a dramatic.
Out ตัวคลักเว button เล่น
ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราเจอคำว่าเล่นให้เราหาคำนี้ให้เจอก่อนครับ
Read aloud with a dramatic flair.
Read aloud เนี่ยถ้าเราเจออยู่ตรงเนี้ย read aloud ให้เราเลื่อนลงมาคำว่าเล่นครับ
Out of edit button เล่น
อยู่เคียงเธอเสมอเอ่ย จะฝากรักผ่านลมพรมเหมือนเคย แทนคำเอ่ยคิดถึงตรึงหัวใจ
อันนี้ผมสั่งให้มันอ่านเร็วขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราต้องการจะดาวน์โหลดให้เราเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Button ปิดเสียงเมนู button sub menu แสดงส่วนควบคุมสื่อเพิ่มเติม
เจอคำว่าเมนู sub menu นะครับ
เมนู button sub menu แสดงส่วน
เมนู button sub menu ให้เรากดเลย
ควบคุมสื่อเพิ่มเติม ดาวน์โหลดสื่อ
มันจะมีให้เราเลือกอยู่2อันนะครับให้เราดู
แสดงเมนูความเร็วในการเล่น
แสดงเมนูความเร็วในการเล่นนะครับกับดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดสื่อ
ดาวน์โหลดสื่อปุ๊บเราก็ enter ไปเลยนะครับและเครื่องก็จะทำการถามว่าให้เราจะเก็บ ชื่อจะเปลี่ยนชื่อจะเซฟไว้ที่ไหนแล้วก็ตามที่เรา โหลดเลยนะครับผมเท่านั้นเองนะครับ
Soundforge Pro.
อ่ะ
Record sound 1.
สำหรับวันนี้ไปจริงแล้วนะครับผมยังไงขุกขักยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยแต่คนอื่นอาจจะเล่นไปก่อนผมแล้วแต่ผมเพิ่งได้เล่นก็เลยอยากจะนำมาฝากกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันนะครับ ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ